สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเพิ่มพื้นที่ในการเพาะปลูกนะคะ แล้วก็ ซื้อเครื่องจักรอันดับแรกเขาจะให้เราเพิ่มคน คือตรงนี้กดไปที่รูปคน เห็นไหม ตอนนี้เรามีคนคือ 2725 เห็นไหมคะ วิธีการเพิ่มคนนั่นก็คือนี่จะมีพวกแบบว่า เครื่องเล่นต่างๆ มีสำนักงาน มีอะไรเงี้ยให้เราเพิ่ม ถ้ามีเครื่องหมายถูกแบบนี้ แสดงว่าเราหาอุปกรณ์พวก กระจกอิฐเอยอะไรเอยครบแล้ว อันนี้ก็คือ 175 คน ถ้าเราต้องการ จะสร้างตรงนี้ให้สำเร็จเพื่อเพิ่มคน 175 คนให้เรากด complete นะคะ แต่เราไม่เอา เราจะเอา 180 นั่นก็คือตรงนี้ เราดูมาแล้ว ถ้ามีแบบนี้นะคะ แสดงว่าเอาไว้เพิ่มคน ยังไม่จบนะ ฟังให้จบ คลิกเข้าไป1ที เห็นไหม ของครบ กระจกครบ อิฐครบ แล้วก็อิฐ มีอิฐบล็อกสีแดงกับอิฐบล็อกสี ปูน นี่ 180 กด complete ไปเลย ปึ๊บ สร้างสำเร็จแล้วนะคะ แล้ววิธี หา ขออนุญาตกลับมาที่ตรงนี้ เห็นไหม ถ้ายังไม่เสร็จจะมีรูปหมวกสีเหลืองเข้าไป วิธีหาพวกแบบว่ากระจก อิฐเอยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราขนส่งรถไฟ เนี่ย ขนส่งรถไฟ บ่อยๆ จะได้อุปกรณ์มาเยอะๆ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ดูคน นี่ ตอนนี้โควต้าเรามีข้างล่างนะ ดูข้างล่างนะ 2905 แต่เรามีคนอยู่ 2725 วิธีการเพิ่มคนคือเราจะต้องสร้าง ทาวน์เฮาส์ สร้างบ้านให้กับคน เมื่อกี้ 180 ใช่ไหม 919 ก็ 218 นี่ ออนก็จะเลือก 90 2 หลัง หลังละ 2250 เหรียญ มาหาที่วางกันเลย วางตรงไหน ตรงนี้แล้วกัน โอเค 1 หลัง แล้วก็เดี๋ยวซื้ออีก1โอเค แล้วก็รอเวลา 19 เอาเดี๋ยว รอเวลาทั้งหมด 19 ชั่วโมง 59 นาที โอเคไหมคะ ถ้าเสร็จแล้ว ได้คนเพิ่มแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะให้ เรา เข้ามาตรงนี้ farming เราก็จะได้ พื้นที่ในการเพาะปลูกตรงนี้เห็นไหม คลิกเข้าไป ต่อไปเราจะได้ก็ต่อเมื่อคนเรา 2765 งงไหม ตอนนี้เรามีคนเท่าไหร่ 2725 เมื่อเรามีคน 2765 เราก็จะได้อีกหนึ่ง มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามโควต้าเขา เท่านี้ค่ะ มีอะไรอีกไหม อ๋อ แล้วก็นี่ไงเครื่องจักร ก็เข้าไปที่นี่เลยเครื่องจักรเห็นไหม ตรงนี้ก็เหมือนกัน Need หมายถึงต้องการคน 3130 แล้วก็ต้องเตรียมเหรียญไปด้วย 1800 ก็คือ 18,000 นะ ตอนนี้เท่าไหร่ ยังไม่ถึงเลย ก็รอ ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้ว ฝากฟาร์มออนๆด้วยนะคะ